แพงหมดแหละชุดเนี้ย
อืม
ไม่ต้องห่วงอ่ะ
ผมก็
อีกหน่อยต้องซื้อก็เป็นแสนหลวงพ่อเดิมละ
ดู
อ้ามพาเมียอ่ะพาหนูไปกินข้าวไป
ครับกินกินกินแล้วครับว่า
ไปเลือกเอานะ มีสองรายการ อันนี้
เนี่ยหนูอ่ะ
อภินิหาร อันนี้อ่านิตยสารลานโพ
พระเผาห้าหมื่นเลยนั่งโอ้ยต่อไปเยอะ
ไหนห้าโมง
เปลี่ยนซื้ออันนั้นได้ไหม
ได้ แต่ว่าตังค์ไม่คืน
อืม
ก็บวกเพิ่มไปเลยซื้อขาดเลย
ไหนเอาไหน
อันนี้ บวกเพิ่มไปเลยซื้อขาดอันนี้หิ้ว
เอาเดี๋ยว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 
อันนี้สองสองหมื่นสองจะซื้อขาดเลย ถ้ารู้ว่าได้ราคานี้ซื้ออันนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
เนี่ยเอาอย่างนี้ไหมเนี่ย
ยี่สิบห้า
เนี่ย
เอ๊ะซื้อขาดจะมาไม่ได้หิ้ว
ก็ยี่สิบห้าการนี้มันดาราไม่รู้จะกี่เล่มแล้วเนี่ย
เอ๊ะก็เมื่อกี้พูดราคาไงอะ สองหมื่นสองเพิ่มเพิ่มอีกหน่อยนึง
ก็หิวอันนั้น
สองหมื่นสองขอ เถอะ
มันอ้ำ มันจริงอันนี้จริงพี่อันนี้สวยจริงๆและนี่แค่ทำอันเนี้ยก็ สองพันกว่าบาทแล้ว
ก็นี่มันสองหมื่นสอง
แต่ดาราสองเล่ม ยี่สิบห้าให้พี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสอง
ไม่เอา
ไม่เอา หนาวซูมหน้าไว้
ให้พี่ยี่สิบสี่พี่ไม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 ่นั่นจริงเชื่อพี่
องค์นี้
มันหมดแล้วถ้าไม่มีชุดเนี้ยสองอันเนี้ยมันหมดแล้ว อย่าไปเสียงดังภูมิกับกำลังมองอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวแพงเดี๋ยวซื้อแพง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสามจบยี่สิบสามจบ
ขอพี่เฮ้อะ
เดี๋ยวจะหิ้วอันนู้นด้วยซื้ออันนู้นด้วย
เดี๋ยวมันจะจบหรือเปล่า
ยี่สิบสาม
อันนี้พี่ไม่อยากก็อยากขายแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าขอกำไรเขาทุ่มๆ
อันนี้คือ
พี่ไม่ได้ทอนนะหักอันนู้นไป
อันนี้นี่ไงอันนี้มันสิบสี่เนี่ย
เอฟ ซี ทอน
หนึ่งสามห้ายังไม่ได้ทอน
ขอพี่ผมขออนุญาตเปลี่ยนนะขอขอเอานี้นะ
หนึ่งสามห้า เดี๋ยวเอานี่มันยี่สิบยี่สิบสี่นะ
โหดไหม
ยี่สิบสี่นะ
แล้วเปลี่ยนเอาไหน
เดี๋ยวอันนี้ผมขายได้แน่ผมมีลูกค้าแล้ว
ยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสามที่จาน หูขอ
เชื่อไหมเอาหัวกะทิพี่ไปเลยเนี่ยพี่คล้องแต่นานนั้นน่ะ
ขอ ขอเฮ้ยเฮ้ย ให้มันรู้
หัวกะทิจริงๆ
นับยี่สิบสาม ไม่ขายองค์เนี้ย
เสียดายจริงนะอยู่กับพี่นานนะ
นับตังค์
พูด
ปิด
พูดกับหนูอย่างนั้นเลย
นี่ ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เขา
พี่ ไม่ขายแล้ว
ต้องยี่สิบสามอ่ะ เออต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เหมือนเราขายองค์สองหมื่นไปแล้วก็ได้กรอบฟรี
จ้ะ
ขอบคุณนะครับปิดไหมครับ ขอบคุณครับ
โอ้
ส่งให้ หนูขอมันจะมีภาพนิ่งแตะแตะแตะภาพนิ่ง
เอา เอา ก็เนี่ยผู้กำกับเอาหัวหัวผมไปเนี่ย
อืมแตะภาพนิ่งหน่อยแตะภาพนิ่ง
เนี่ย
อ่ะอันนี้ขอหิ้วแป๊บ
โอ้โหใจถึงดิ ใจถึงแล้วลูกค้าผมไปขายสามหมื่นกว่า
หัวใจต้องใหญ่กว่าตับ